มาฟังเพลง มาฟังเพลงพี่น้อง รักจริงหวังแต่ง โน้ตมหัศจรรย์กันดีกว่าพี่น้อง
รัก
หัดร้องเลยหัดร้อง
พี่ไม่ได้แกล้งหลอกอำพี่รักจริงๆงามคำคำพูดทุกคำนั้นมาจากใจ ตกหลุมรักแล้วแก้วตาจะว่าอย่างไร ถ้าน้องตกลงปลงใจ จะส่งผู้ใหญ่ไปสู่ขอ รักจริงหวังแต่งน้องคงไม่แกล้งให้คอย สงสารคนจนเงินน้อย อย่าให้ต้องคอยจนใจพี่ท้อ เรียกแท
ฟังเพลงพี่น้องฟังเพลง
หวั่นใจกลัวเงินไม่พอ ไหนจะต้องสร้างเรือนหอเพื่อเตรียมไว้รอวันวิวาห์ มีคนทำกิน มีสินก็พอมี แต่ก็เป็นคนดี ศักดิ์ศรีลูกชาวนา อยู่กับคันไทยจูงควายกำเกี่ยวเกี่ยวหญ้าที่ไม่มีมารยา หรือจะมาหลอกน้อง รักจริงหวังแต่งโอ้แม่แก้มแดงคนเก๋อย่าหลงกลคนลวงเล่รักเราทุ่มเทหัวใจจะมอง พี่คงต้องอายผู้คนสองริมฝั่งคลอง จะยกขันหมากมาแต่งน้อง แล้วแห่ด้วยกลองร้องโฮ
มาฟังเพลงพี่น้อง ทำคลิปทำเพลง ทำคลิปฟังเพลงพี่น้องจ้าอยากสิรีแอคเลย ทำคลิป คลิปนะ สิรีแอคก็จะต้องมีแบบ มีโปรแกรมรีแอคเลยเนาะ จะต้องมีให้เห็นเพลงนะพี่น้อง
คนทำกิน
มีจอเพลง
มีสินก็พอมี
รีแอคเพลง
เป็นคนดี
เพลง
ศักดิ์ศรีลูก
รักจริงหวังแต่งของโน้ตมหัศจรรย์ ค่าย RMS พี่น้อง
ที่ไม่มีมารยา
เป็นแฟนคลับเพิ่นนะ
หลอกน้อง
<laughs> ได้คลิปเลย ได้คลิปเลยอีหลี <laughs> ได้คลิป ยังได้คลิป ฟังเพลง ฟังเพลง
อย่าหลงกลคนลวงเล่รักเราทุ่มเทหัวใจจะมอง พี่คงต้องอายผู้คนสองริมฝั่งคลอง จะยกขันหมากมาแต่งน้อง แล้วแห่ด้วยกลองร้อง
สุดท้ายก็ได้ทำคลิปรีแอคเพลงรักจริงหวังแต่ง เวอร์ชันโน้ตมหัศจรรย์ ค่าย RMS รีแอคของอีฟ พีระดา ชาแนล คลิปแรกเลยพี่น้องจ๋า คลิปแรกเลย สนับสนุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ